สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับอยู่ผมพีรพลมีเดียนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะ มาดูเกี่ยวกับบัญชีกรุงศรีถูกล็อกทำธุรกรรมอะไรไม่ได้ถอนโอนจ่ายอะไรไม่ได้นะครับ คืออะไร นะครับ อันนี้มาดูคำตอบว่ามาดูคำตอบสาเหตุว่ามันคืออะไรนะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้ นะครับ บัญชีกรุงศรีเนี่ยถูกล็อกนะ อ่ะ ถูกล็อกได้อย่างไร อันนี้มาเรามาดูกันเลยครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ช่องพีรพลมีเดียให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่า บัญชีกรุงศรีถูกล็อกคืออะไรนะครับ บัญชีทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย นะครับ บัญชีถูกล็อกก็เนื่องจากเรามีเงินในบัญชีนะครับ ไม่ถึง สองพัน หรือน้อยกว่า สองพัน นั่นเอง นะครับ และไม่มีการเคลื่อนไหว หนึ่ง ปีของบัญชีกรุงศรีกันเลยนะ อ่า ก็คือภายใน สิบสอง เดือนไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการโอนจ่ายอะไรนี่แหละนะครับ ไม่มีการถอน ไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ย เขาก็จะล็อกบัญชีอย่างนั้นนะครับ อ่า แต่ว่า แต่ว่าอะไรนะครับ ก็คือเวลาเขาจะโอนเงินมาเนี่ย โอนเงินเข้าบัญชีเราเนี่ย มันโอนได้นะครับ แต่ไม่สามารถถอนได้ เพราะว่าบัญชีนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยใช่ไหม อ่า ที่ผมพูดมาวันนี้นะครับ อ่ะ วิธีแก้ก็คือให้เรานะครับทำการเตรียมสมุดบัญชีนะไปที่สาขา นะครับ สาขาใดก็ได้นะ สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะปลดล็อกบัญชีนะ ก็สามารถทำได้นะครับ ทำได้ทุกสาขาเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยใช่ไหมอ่ะ แต่บัญชีเนี่ยจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมครับ บัญชีเนี่ยจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราเนี่ย ไปอัพสมุดบัญชีนะ ไปอัพสมุดนั่นแหละ สมุดบัญชีคู่ฝากนะครับ หรือว่าไปฝากเงินที่ตู้กรุงศรีนั่นเองนะครับ แล้วบางทีเนี่ยไปฝากเงินกับเจ้าหน้าที่ก็มีนะครับ อ่า ก็คือบัญชีของเราก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ อ่า แต่ถ้ามีเงินในบัญชีน้อยกว่า สองพัน และมีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะไม่ถูกหักค่ารักษาบัญชี ห้าสิบ บาทนะครับท่านผู้ชม อ่า ถ้าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเนี่ย เขาจะหัก ห้าสิบ บาทจนหมดบัญชีนะครับ บัญชีของเราก็จะถูกปิดไป มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ที่ผมพูดมานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดไว้เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพีดับเบิลยูมีเดียให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ